สวัสดีครับอยู่กับช่องแซมล้อเหล็กเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ บ่อดินนะครับ พิกัดบ้านดงมันตำบลโพใหญ่ อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ได้บ่อติดทางเลยนะครับพี่น้อง น้องเห็นเสาไฟไหมครับ ที่เทอยู่ตรงนั้นแหละครับ แหมไม่ถึง200 เมตร รถ3คัน รถ3คันนี่ติดคิวเลย น้ำก็ออกแล้ว ตอนแรกผมว่าจะเจาะให้รถลงล่างนะครับแต่ดินดูไปแล้วไม่น่าจะวิ่งได้นะ แล้วก็หน้าฝนด้วยครับ หน้าฝนนี่ต้อง วางแผนรถวิ่งข้างบนอย่างเดียวเลยวิ่งยืนเสมอ ก็ได้บ่อดินประมาณเกือบ2 ไร่ครับ ถือว่าโชคดีไปนะ บ่อใกล้ ดูเมฆฝนก็ทำท่าจะตกอีกแล้วพี่น้อง ออกขยับปุ๊บก็เอาแล้วมืดตึ๊บมาตามหลังเลย ก็ย้ายมาถึงเช้าครับก็เพิ่งมาตักตอนบ่ายครับเพราะว่า กำลังเก็บงานลูกรังอยู่ฝั่งทางนู้น ฝั่งเจ้า PC 200ของเรา กีเจ้า CE นี่ขุดแต่งสระยากมากเลยนะ เห็นไหมมันมีแผ่นเหงือกแบบ โผล่ออกมาเกินในใบหูช้างมันนะครับ ไอ้นี่มันสึกไปเยอะนะตะกี้นี่มันออกมา เกือบฝ่ามือครับ แม่ตั้งมุมกล้องมองไม่เห็นนะพี่น้องเดี๋ยวต้องหาวิธีใหม่ละ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ชั้นดินครับชั้นที่เห็นน้ำอยู่นั้นเป็นลูกรังแล้วนะพี่น้องเป็นดินทราย ประมาณ2 เมตร เมตรกว่าเกือบ2 เมตร แล้วก็เป็นลูกรัง เลยลูกรังไปจะเป็น ดินด่านนะที่ผมเจาะดู นี่เราก็เสริมทัพเจ้าฟูโซ่มาจาก แบ่งมาจากทีมงานที่บุรีรัมย์อีกคันหนึ่งนะอยู่นั่นงานก็เริ่ม น้อย อยู่นั่นก็ปล่อยให้ทีมวิกเตอร์เขาวิ่งครับ โอ้ยขัดคอ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยว จัดการระบบกล้องใหม่ก่อนนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ